หักอายขึ้น หอมซอยๆนะข้าวไหม้นะ วันที่เท่าไหร่วันเกิดนะ
วันที่2
วันที่12
ที่12
วันที่12เดือน ไปเลย
เดือนที่12
<laughs> เดือนที่12
แม่คือข้ากินอย่างเดียวเด้อ โอ้กินหมูบ้าคำสูน ตอนใหญ่เอาดิ คั่วให้มันสุกก่อนมันจะไปผัก
เอาครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้องปลายเมื่อสุขสุขคน พบพอกันนี่แล้วพี่น้องก็บ่าวคำสูนนะ วันนี้ก็มา เฮ็ดกินยามค่ำๆทุกคน หากก็มาแต่อัน นั้นมาแต่เกี่ยวข้าวผลข้าวหากแล้วมื้อนี้ทุกคนเอ้ย มื้ออื่นก็น่าจะได้ปั่นนะข้าวบ่าวคำสูนก็ ปั่นรอบสองพอดีแล้วมื้ออื่นนะ นี่มานี่ก็ นึ่งข้าวก่อนทุกคน มาฮอดแล้วก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อน ให้อยู่เฮ็ดกินมื้อนี้เป็ดเซฟเป็นพ่อโคคือเก่า <laughs> กับเพื่อนโคบ้านๆสไตล์บ้านๆนี่ กะสีหก ลุงลังแน่นนิดนึงนะในเฮือนโคกะ มื้อนี้ก็ได้ซี้นหมูมานะมื้อนี้ได้ซี้นหมูมา เอาไปเอา อันข้าวสาวๆกับบ่สอนแล้วก็บ่หมอนเพิ่นหุ้มหมูทุกคน หุ้มหมูมื้อนี้นะ ว่าบ่าวคำสูนว่าสิไปกินนำเขาเจ้าแต่ว่า กำลังสิไปบัดมืดพ้นมากเลยแล่นไปขี่รถจักรไปหนข้าวแล่นไปหนข้าวอยู่หน้าพุ่นทุกคน ก็เลย ฝากเขาเจ้าว่าจงมาเฮ้อนี่เด้อ จงมาเฮ้อพูดนึงพูดละแสนนะ มื้อนี้สิเฮ็ดกินโคสะพักกะหล่ำกินทุกคนเลย โคสะพักกะหล่ำกินนะ นึ่งข้าวก่อน มาหอดนึ่งข้าว เขา นึ่งข้าวใหม่ นี่ หักอายขึ้น หอมซอยๆนะข้าวใหม่นะ ข้าวใหม่ตั้งแต่ปั่นเท่านั้นละปั่นนั้นรอบตะบิดทุกคนเลย ปั่นข้าวรอบตะบิดได้กินข้าวใหม่ สบายดีสาวโบนัส
ที่ช่วย วันนี้ไปหุนข้าว
หัวเมยบ่ ฮะบ่เมยเนาะ
มือ
หนเข้า หนเข้าขึ้นรถ <laughs> เท่าเข้าบ่มีเท่าเข้าด้วยเด้อ
ข้าว
เท่าเข้า เพิ่นมันจะมาเท่าเข้า เอาแม่ไม้กระดามนั่นนะ ไม้กระดาม เตรียมเรียบร้อยเหรอ
เจ้าเขาก็เจอเอฟซี
เอาเข้ากันเด้อ นี่ ช่วยบ่นี่ ช่วยเป็นบ่ ได้แล้วบ่นี่มึง เจ้าช่วยอ่ะ หอมข้าวไหม้พี่น้องเลย หอมข้าวไหม้ <coughs> ฮ้อนฮ้อน เสื้อตีมใหญ่นี่เนาะ ตีมใหญ่เลยป่ะ พอเดี๋ยวเอาข้าวเย็นลงก่อน ฮ้อนเจ้าบอกว่าให้เจ้านะ ฮ้อนมือ
กินน้ำแน่เด้อ
ว้าฮ้อนฮ้อน มันเอาถ้วยตักอ่ะ
เอาช่วยงาน
ถ้วยใหญ่ดอก กดฮ้อน
พ่ออยากเอาช่วยใหญ่พ่ออยากเอาช่วยน้อย
วางมันฮ้อนมือเด้อ เชื่อแล้ว ตั้งไว้นี่เอาชื่อ เนี่ยตัวใหญ่นี่มันยังพอไหว
เอาช่วยน้อย
บ่ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนโอ้เก่งอะลี <laughs> จะหน่อยก็สิฮอดนั่น วันเกิดสาวโบนัสแล้ว วันที่เท่าไหร่วันเกิดนะ
ที่สอง
วันที่12
ที่12
วันที่12เดือน เดินไปเลย
เดือนที่12
<laughs> เดือนที่12วันที่12เดือน12วันเกิดชาวโบนัส เคยจะฮอดละ
เคยหาดิดะ
เคยจะฮอดนี่ละเอาไปเลยของขวัญเอาไปเลย
ของขวัญอาลาบูบูก็ กล่องสุ่มกล่องลาบูบู
บอก
อืม
เอากองเอาลาบูบู
กล่องลาบูบูคือก็
เสื้อ
ใส่ดอกไม้ผมอีก
เสื้อกับเสื้อลาบูบูอีก
อืม
อ่ะอัดแล้วนะก็อัดมานี่ เต็มแล้วนะเสื้อติ๊บไหม เฮ็ดเพื่อนี่
เฮ็ดไข่
จี้เขาจี้วะ เขาจี้ท่าไข่ ของโปรดสาวโบนัสฮะ
ครับ
ทับบ่
ทับบ่เป็น
ทับบ่เป็น
ไปแล้วไปแล้ว
พอกล้นกล้นเลย จี้ท่าไข่สาวโบนัส
ไข่เหลืออีกอ่ะ
ข้างนอก
โอ้มันนิ่ม น่ะ
แม่กับเพื่อนกว่า
หมูสามชั้นพอดี
แม่คือฟ้ากินอย่างเดียวเด้อ ขอเฮ็ดลูกเฮ็ด
แข้งเดียว
หืม
โอ้ย
ตำเจียวท่านี่ แซ่บๆเด้อ
แกะนี่ก็
แซ่บๆอยู่ดอกพุ่นน่ะ
มันเดียว มันบ้า หอมกินซ้ำมาก
นี่
แค่แบบผู้ชายเลยเอ้ย
เดี๋ยวว่าชาวโบนัสจี้เขาจี้จี้เด้อ เป็นแต่แซ่บอะไรดิ เขาจี้ทาไข่บ่ ชิมมึงดูแซ่บบ่
ไอ้เจ้ามันเคยเฮ็ดล่ะ
สาวชมก็กำลังจี้ สาวชมเอาปันใหญ่แล้วสาวชม <laughs> กินข้าวไหลาย เอากินให้เบิ่งแน่กินให้ FC เบิ่งแน่แซ่บซับเลย
เบิ่งชิมมึงดู แซ่บไหมชิมดู
แม่นว่าจะบ่นัดบ่มีแฮว
อร่อย แซ่บไหมพี่น้อง เมื่อกี้ชาวบ้าน แม่น แค่ขี้ดังที่บ่เนี่ย
<laughs>
เข้มเข้ม
ว่าบ่ม่วนว่าคิว
แซ่บ
ฝีมือก็ฝีมือเจ้าเลย
อ่ะต้นก็ แซ่บเนาะจะเผ็ดเนาะ
ช่วงเมื่อยบ่ไปฝนเข้ามื้อนี้
บ่
บ่เมื่อย
มันเยอะแล้วล่ะ
กินน้อยๆเด้อสะข้าวเด้อคันเมื่อยบ่คันบ่เมื่อย <laughs> นี่ปั่นข้าวสะชม ไผสิเอาสะชมเป็นลูกไผเบิ่งเอาเด้อสะชมกินซำนี้แหละ <laughs> มื้อนี้น่ะ <laughs> เอาเยาะกันสิทุกคนเลย น้องเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ ว่าเบิ่งโชว์ฝีมือเพิ่นเพิ่นว่า สูตรสะสมอันนี้ มาจัดการทาเด้อสะสม เจ้าจี้ทาไข่บ่ แม่นทาแนวอื่น <laughs> อันนี้ชาโนก็เป็นแม่ครัวเนาะทุกคน เพิ่นยกให้ชาโนเพิ่นว่าชาโนเฮ็ดแซ่บสุดยอดเพิ่นว่า <laughs> ย้องเอาเองเพิ่นก็ย้องกะ
ตุ่ม
เอาอันนั้นมาดมก็
มาทาปะ
<laughs> นี่นะทุกคนย่อมาบดเขียงเลยชุดเบ้ากระจู โอ้ขี้หยอเลยนะ เผ็ดเลยนี่ เผ็ดโพด
พอดีแล้วเสือผักลำนี่ดิ
เนาะคั่วให้มันหอมก็ เริ่มหอมแล้ว ดมเอากับอิ่มนะทุกคนนะ ดมมาก้อนมันหอมป่ะ พอ ชิ้นหมูลงมัน โอ้ชิ้นหมูบ้ากันชูนตอนใหญ่อะดิ นี่แต่น้ำมันมันเนาะ หมูลาดทุกคนเลยหมูบาน
ทำไปก็เขา
เห็ดกล้วยใส่กระดำ
อืม
กล้วยมันสุกแล้วมันจะไปผัก เอาผักมาลง กินสุกเลย
ปรุงเลยค่ะนะ ปรุงเลยค่ะนะ
ข้าวสุกเช้านี่นะ
โอ้
ขายง่ายโคตรอันนี้ ไม่มีเลย ก็เป็นหนัง เด่นตอนง่ายโคตร
ทำไมมันเหมือนมันจังเลย มันคือมัน มันคือเยอะ
เอาไปเลย
กินกับอันนี้ช่วงก็อร่อย
เอาน้ำมันใส่ใส่ จะน้อย
เออเออ
เอ๊ะ
ใครละ
เอ๊ะ
ใครละ
ไม่นึงไม่นึงเด้อ พอ ครับตัว
ครัวหมูสามแม่ครัว
คิดว่ารสดีมาเลยจ้ะ
รถดีมันมีแต่รถเพ่
อะไรวะ
นี่คือเห็นนี่กินได้ปะที่เทิงสิบอก
ไอ้เหี้ย ว่า
เอามาเนาะ
คนก็
มาดู
ใส่เดียวใส่เดียว แหนบูดแล้วบ่ส้มเข้าอันตัวหูเช้านะ
จาก พูดเลยฉันก็จะข้ามเลย พูดได้ยังไง
ลืมมาเข้าตู้
มาความสูตรกระทาแต่กินนะมัน เมสโนเพิ่น โซ่ขี้มือมันนี่
จะโมจะโนกระสูตลอดนะ
เป็นเลยชิมละชูระบอย
หิวแล้ว
ได้ปะ เออผักมันยุบก่อน
สนามปะ
อืม
สมมติเลยวันนี้ ยังไม่เดียว
อืม
ตัว
คืออยากเสียดายน้ำเนาะ
บ่เสียดาย ชิมก่อนมัน ชิมอยู่ตลอด
ชิมดูชมมัน ชิมดู
No มันฮ้อน
นี่เบิ่งชิมมึงดู เสียบดูอ่ะ แบบ อ่ะผู้ชม เฮ็ดสองถ้วยเลย ถ้วยเดียวอะถ้วยเดียวแล้ว
ช่องนะ
เฮ็ดถ้วยเดียวแล้ว มีถ้วยกินข้าวหุงอีกดิ พอก่อน นี่เรียบร้อย
ข้าจะกิน
เรียบร้อยพี่น้องโคหมูมานี่ จะส้มกินกับข้าวหุง เกียงปลา มา นี่ส้ม ข้าวไหม้ข้าวกะ โอ้หาไปกินข้าวไหม้ ดู เป็นเรื่องไหม ลำบ่ ข้าวหุงเหรอ เหรอ มอง
อืม
แซ่บผู้ชมครับผม นี่
เธอ วันเกี่ยวข้าวอะ
กินกับข้าวหุงก็แซ่บนะทุกคนนะ สาวบนัดมันก็อิ่มข้าวจี้แล้ว กินข้าวจี้ข้าวไข่อิ่มเหรอ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มเหรอ
โบนัสอิ่มแล้วบ่
แซ่บบ่เราก็หุง กินข้าวหลายไงไว้เด้ชม
อยากกินปิ้งป่า อยากกินปิ้งป่าไม่อยากกินมัน ปีแม่นะ เป็น เขาจะกินข้าวกับสร้าง
อืม
อยากกินหัวหอย
กินข้าวจี้อิ่มแล้วบ่ ฮะ
ลาเขาจี
เมื่อละเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
เอาหุ่นอย่าผมนะ ปล่อยหุ่นอย่าผมเนาะ
อืม จี้ข้าวจี้ท่าไข่ แซ่บเฉยเนาะ โอ้ย โอ้เฮ็ด เป็นแล้วบ่เลขหนึ่งนะเลขหนึ่ง50นะ ได้มากเพราะหันโกดหัน เลอ
จะหมดละ
หืม
จะหมดละ
ข้าวซื้อยังหลายเลย
สาวบนัด
โลก
สิเลอบ่เนาะ เทียนฮอตเชอละ เหมาะ
ตัวโลกก็
จะอาบน้ำนะ
ตัวนี้
เดี๋ยวละ
ตอนนี้
ตอนย่างเลยเนี่ย
ด้วย มวย ตัวเลิกก็
เฮ็ดเก่งเด้อเฮ็ดหนังสือเก่งเด้อ
แต่แม่นบ่ฟ้าก็เฮ็ดเวียกเถอะ
เห็นบ่ เฮ็ดหนังสือเก่งเด้อ
เห็นไหมต้องกิน
<laughs> เห็นบ่พอเอาเฮ็ดหนังสือเก่งเด้อใหญ่มันเด้อ
ไป
นี่
เฮ็ดคั่วกูหยานั้น
เออเออเพื่อเขียนนะ
โอเค
เจ้าเขียน เขียนเลขหนึ่งบ่เลขหนึ่งหาเลข10
ต้องโอเคแล้ว
ยังบ่ได้เลยเฮ็ดบ่แซ่บ
เขียนแล้ว
มีแต่พอเราจะเฮ็ดลงว่า
นี่ก็เป็นแต้มสีเชอนี่ เห็นบ่
เห็นไหม
ผู้เกลือก็เฮ็ดกินแซ่บไปไกลป่าตอนนั้นกินเลย
หนึ่ง
เอาโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อเป็นน้องไว้ทุกคนเนาะ
สอง สาม
ขอบใจ FC ทุกคนนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ครับชมเป็นกำลังใจบางคำสูนนะ
สี่
สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายสาวนัท
ห้า
บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบาย
เห็นไหม บ๊ายบาย
<laughs>
ใบหวยบ่
กำลังเห็นหนังสือพี่น้องเลยเอา สำนี้ก่อนพี่น้องเลย